มีเจ้าของยังพี่
อะ
มีเจ้าของยัง
มีแล้วมีแล้วไม่มีแล้ว
มีแล้วเรียบร้อยอ่าแกรี่ฟิชเชอร์เลยนะเนี่ย
แนวนี้กำลังมาเลย
โอ้มาเกือบสามสี่สี่สิบคันเลยเนาะกองตรงเนี้ยเนาะ
นี่แนวนี้มาเกือบเจ็ดสิบคัน
เจ็ดสิบ
เกือบเจ็ดสิบ
โอ้โห แกรี่ฟิชเชอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ
ครับ
มีใจแอนเท่าไหร่นะ สี่สี่พันก็มานะหลายตัวสี่ร้อย นี่นะ เสือภูเขาวินเทจนะฮะ เจ็ดสิบกว่าคันวันนี้ มาได้เลยต้องเป็นของเราสักคันสองคันนะฮะแน่นอน <laughs> นะใครที่ดูคลิปนะ แต่ไม่ต้องกลัวนะมาไม่ทันไม่เป็นไรเหลือยังมีให้นะมีให้ตลอด เจ้าวิ่งไปไหน